นิธานเดืองหมากน้ำเต้าปุงแต่กี่แต่ก่อนโลกที่เฮาอาศัยอยู่นี่ยังเป็นดินเป็นหยาอยู่และมีฝ่ามีแทนเสื้อกันว่าแทนอยู่เบื้องฝากฝ,ากฝาก่าค้นอยู่เบื้องดุมแต่ละวางค้นกับแถนสามารถเที่ยวไปมาหาซูกันใด โดยอาศัยเครื่อเขากาดผาดแต่เมืองดุมขึ้นเมื่อหอดเมืองแทนอยู่เมืองแทนผุ่นมีพญาแทนหลวงเป็นเจ้าใหญ่มีอำนาจเนื้อคนและแทนทั้งหลายคนที่อยู่เมืองดุมก็ต้องขึ้นกับแทนและแมนแทนเป็นผู้ปกครองทั้งเป็นผูน้นำผ้าทำมาหากิน ป้างนั่นพญาแทนได้ทรงขุนใหญ่สามขุนลงมาสางเมืองดุมคือผู้หนึ่งสือว่าปูล่างเซิงผู้ที่สองสือว่าขุนเด็ดและอีกผู้หนึ่งสือว่าขุนค้าน พญ่าแทนหลวงได้สั่งให้คนทั้งหลายก่อนจะกินเขาต้องบอกแทนหรือเอินแทนลงมากินน้ำอันใดแสแบก็แบ่งส่วนให้แทนต่อมาคนทั้งหลายก็ลืมคําสังสอนของแทนหอดย่ามกินเขาก็บ่เอินบ่กาวแทนกินน้ำหรือมีของกินแสแบก็บ่ทรงให้แทนกิน เมื่อพระญ่าแทนหู้ลังนั้นจิงใจหายแล้วได้ดนบันดาลให้น้ำถั่วเมืองดุมจนเห็ดห้ยค้นตายไปหมดย่งเหลือแต่ขุนทั้งสามที่พระญ่าแทนดวงทรงลงมานั้นเขาเจ้าได้เอาใหม่เพื่อแตงเป็นแพ่พ่อทีจะาอาศัยอยู่ เมื่อนั่นมีล่มผัดมาจิงเห็ดห้แพ้ข้องพวเข้าเจ้าลองด้อยขืนเม่าหอดเมืองแทนภายหน้าแทนเห็นคุณทั้งสามจิงถามว่าสู้เจ้าขืนมาหากูเฮ็ดสังสู้เจ้าเราบ่ฟังควมกูสู้จะเป็นสันใดก็ยาหัวสู้แลเมื่อคุณทั้งสามไล่ยินนางนั่น ยิงเดาบอกเหตุการณ์ในเมืองดุมให้พญาแทนฟั่งถูกประการหลังจากนั้นพญาแทนจิงสร้างให้ขุนทั้งสามแปรพักยุทีดอนกลางบึงแห่งหนึ่งในเมืองแทนเซิงซือว่าหลอนบึงแทนล่อเป็นสัวข้าวเมื่อนำบกแห่งล่วงแนวขุนทั้งสามก็คิดหอดบาดเมืองลุมจิงผ้ากันเขาหาพญาแทนแดเว่าว่า ขาน้อยนี่อยู่เมืองบนบอ่อแกน่นแลนเมืองฝ่าบอ่อเป็นข้าน้อยขอเมื่ออยู่สางเมืองดุมกินป่าเห็ดหน้าเมืองดุมกินเขาลังเก่าเราสองที่เถินพ่อพญาแทนได้ฟังดังนั้นพญาแทนก็เห็นดีนำ้ำและแตงให้คุนทั้งสามลงมาสางเมืองลุมอีก ข้าวนั่นพญาแทนในหมอบคั้วไหตุไหตูหนึ่งเพื่อให้ใส่ในใการเหตุหน้าผ้าหลังที่ได้ฮับคํำสั่งจากพญาแทนแล้วคุณทั้งสามก็ผ้ากันออกจากล่อนแทนล่อโล่งมาเมืองลุม่มเมื่อโล่งมาหอดแล้วก็ผ้ากันทางปา่าหยาเพื่อเหตุหน้าใสดินแห้งนั่นที่ตั้งอยูุ่วมเมืองแทน โดยอาศัยคัวยตู่พญาแทนหมอบให้เขาเจ้าได้ผ้ากันไทยสาวให้เป็นหน้าดินแน่นแห้งนันจิงมี่ซื้อวา่าหน้าหน่อยอ้อยหนูสืบมานานประมาณสามสิปีคั้วยตุ่ตัวนั้นเ้ยตายจาก เขาเจ้าได้ป้าสะค้วยนันไหวทีหน้าหน่อยอ่อยหนูต่อมาไล้มีเครื่อหมากนำเต่าปุ่งออกจากคู่หังของควายแล้วเกิดเป็นหมากนำเต่าใหญ่หน่วยหนึ่งทอกับเหล่าเขาจิงเอื้นมั่นว่าหมากนำเต่าปุง่ง อยู่ภายในหมากนำเตานั่นมีเสียงคเเวา่าจจาโหูห่องหลังกองเป็นอึกกระถึกหนึกนองคุณทั้งสามเห็นหลังนั่นก็ประหลาดใจและสนใจเป็นอย่างยิ่งท่านในนั่นปูล่างเซิ่งจิงดังไฟเผาเล็กซี่จนแดงแล้วซี่หมากนำเตาปุงุงหนวยประหลาดนั่นท่านที่ พ่อซี่หอดเดวก็มีคนบุเบียดกันออกมาแต่ว่าออกมาไรเทือละเล็กละาน้่อยออกมาด้วยความลำบากและสานานเนื่องจากว่าหู้ซี่นั่นน่อยเกินไปเมื่อเห็นดังนัง้นขุนข้านจึงเอาซิวไปเจาะเติมแป้งหู้นั่นให้ใหญ่กว่าเกา่า เทือนี่คนทั้งหลายยิ่งออกมาอย่างสบายลุรลังทางเท่กันออกมาทาั้งยิงเดะไายพร้อมสับสมบัติเขาของเงินทองสร้างมางัวควายหมูหมาเป็ดไก่เป็นอันหมากรุรล,ลังกันออกมาสามหมื่นสามคืนจริงมุดเมื่อออกมามุดเดว คุนแถนทั้งสามจิงได้จัดแจงแบ่งคนเหล่านั้นออกเป็นมูมูแล้วเอิญเฮียกสื่อต่างกันเพื่อบ่หายซับสนคนที่ออกมาจากคู่เล็กซี่นั่นแมนเล่าทึงแบ่งออกเป็นสองหมูมูหนึ่งเฮียกว่าไทล่มหมูหนึ่งเฮียกว่าไทวี ส่วนผูที่ออกตามหู้ซิวนันเป็นล่าลุมแบ่งเป็นสามหมู่คือหมูหนึ่งเอิ้นว่าไท้เลื่องหมูหนึ่งเฮียกว่าไท้ล่อหมูหนึ่งเฮียกว่าไท้ขวางและผููออกสุดท้ายเมนล่าสูง เมื่อจัดแจงลังนันแลว้วปูล่างเซิ่งย่งได้บอกสอนไห้คนทั้งหลายหูจักหักแพงรับถือกันเป็นอ้ายเป็นนองและไห้ถือว่าเป็นศาสตร์เดี่ยวกันย่อนคนทั้งหลายเกิดมาจากน้ำเต้าปูงหน่วยเดียวก็เหมือนออกมาจากทองแม่เดียวกัน ผู้ออกกรให้ถือว่าเป็นอายหรือเอื่อยผู้ออกนุ่นให้ถือว่าเป็นนองตามลำลับนอกนั่นปูล่างเซิงย่งได้บอกสอนไห้คนทั้งหลายหูจักทรรมาหากินเลี่ยงสบหูจักรรปุ่นแปลงปุ๊กสางยาวเพื่อนได้สางครอบครัวมีผัวมีเมียเต้นั่นเป็นตนมา เขาเจ้าจิงเกิดมี่ดูกเมยิ่งดูกผู้ท่ายยางหลวงหลายปูล่างเสิงจิงได้บอกสอนให้ดูกหลานฝูงนั่นหูจักหักพอหักเมหักปูญาตาง่ายหักหน่ายหักเสือเผาพันวงตะกุล และหูจักหักมู่นมั่งที่พอเมปูญาตาาย่ไล่สะสมสางไว้ให้ยอดด้อนไ้ครับการอบห้มสั่งสอนจากคุณแทนทั้งสามคนทั้งหลายจริงเข้าหลบนับถือแลวแสดงความหูบุญคุณ ของขุนทั้งสามอย่างสูงสลงเลีเยียกเป็นปูเป็นตานับแต่นันเป็นตนมาคนทั้งไหนไล่เพขยายออกอย่างกว่างขวางบางข้าวก็เต่าโฮมกันเขาเป็นเอกผาบางข้าวก็เหยยกง่ายเป็นหลายจุหลายเหลา่าหลายเผา่าหลายก่อถึงจะตกไปอยู่แห่งห้นใดคนเหล่านั้นก็ยั่งนับถือกันว่า เป็นอายเป็นน้องเสือ้อสายเดียวกันล่าทึ่งก็ถือว่าเป็นออ้ยกยกกล่าลุมก็ถือว่าเป็นน้องกลางส่วนล่าสูงแมนเป็นน้องหลาซึ่งว่าปะสะสัสสนล่าวตามทองทินต่างๆย่งนับถือกันเที่ยวไปมาหาสู่กันกินเขาเศร้าเฮือนน้่กันอย่างมีความสุข เฉพาะอ,อย่างหญิงเบนบานที่อยู่ไก่เลื่อนเคียงเมื่อมีเวียกก็ชวยกันเหตุกันสางเมื่อมีพิธีตามหตดข้องเป็นต้นหว่าแต่งดองหรืองานบุญต่างๆก็มีการเป่าเตือนบอกเราถึงกันเต่าโฮมกันจนกลายเป็นปราเพนี่สืบต่อมา นิท่านเดืองมากนำเต่าปุงก็จบลงไปนิท่านเดืองนี่เป็นเทพนิยายที่บอกเราความเป็นมาของปราะชส,ะสนในปาเทิลา่าเฮาขอขอบใจที่หับส้มหับฟังถาพิษผ่าประการใดก็ขอโทษขออภัยอย่าลืมกดติดตามพวกเ้าในอีพีต่อไป